นะคะ
เชิญมาประชาสัมพันธ์เชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
จะมาเป็นคริสเตียนด้วย คริสเตียนกับเราด้วย
ต้องขออนุญาตกราบเรียนนะครับ ทุกท่านด้วยความเคารพกับผมร้อยโทปณัชชัยชัยเจริญวันนะครับสังกัดกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดลพบุรีครับ ผมมาปฏิบัติหน้าที่ ที่กรุงเทพมหานครแห่งนี้นะครับ มารักษาความสงบเรียบร้อยและควบคุมอำนาจให้บ้านเมืองเรากลับสู่ความรักความสามัคคีนะครับเป็นเช่นทุกวันนี้นะครับ ผมพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับ <laughs> แต่พอฟังได้ฟังออกผมต้องเรียนด้วยความเคารพครับผมได้มาคริสตจักรแห่งนี้ผมมีความรู้สึกยินดีและอบอุ่นมากนะครับยิ่งเจอคุณพ่อท่านแนะนำว่าอยากให้เข้ามาดูนะครับซึ่งผมไปโบสถ์ ของวัดไทยมาแล้วไปกราบเจ้าวาดมาแล้วไป มัสยิดมาแล้วเหลือคริสต์ได้มาแล้วครบถ้วน ผมรับผิดชอบเขตพื้นที่ดินแดงครับทั้งพื้นที่เลยผมต้องเข้าชุมชนเข้าทางศาสนาแล้วก็นะครับพื้นที่ที่มีอิทธิพลทั้งหมดผมต้องเข้าไปพบเพื่อทำให้ประเทศชาติเรากลับมาสู่ความสามัคคีครับ
ฮาเลลูยา
ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ให้ผมรับใช้นะครับช่วยพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ดินแดงอยู่หมู่บ้านนะครับอยู่สุขเจริญหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงบริเวณแห่งนี้ผมพร้อมรับใช้ด้วยความยินดีและผมขอน้อมรับทุกอย่างที่เป็นคำติชมทุกชนิดขอบพระคุณครับ
เราอยากจะเชิญทั้งสามท่านมาที่นี่นะคะเราจะอธิษฐานเผื่อ
ขอบพระคุณครับ
อย่าลืม คาถาแคล้วคลาดด้วยนะคะ
เอาเต็มยศก็ได้ครับ
คือเห็นทหารอยู่ที่ไหนนะครับจะตกใจว่านะครับน่ากลัวซึ่งจริงๆแล้ว ก็น่ารักมั่งก็มีครับ
ไม่จริงหรอกค่ะพวกเราเนี่ยอธิษฐานเผื่อทหารตลอดเวลานะคะเป็นเพราะว่า ท่านเป็นคนที่ดูแลป้องกันปกป้องประเทศแล้วก็เราก็ อธิษฐานเผื่อไม่ว่าจะไปที่ไหนเพราะว่า เหมือนกับต้องเสี่ยงชีวิตใช่ไหมคะพวกเราทั้งหลายเนี่ยเป็นคนที่รักทหารค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> แล้วก็ตอนนี้เราอยากจะอธิษฐานเผื่อนะคะเป็นตัวแทนของทหารนะคะและเราจะอธิษฐานเผื่อ
ครับ
พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าสำหรับผู้คนของพระองค์สำหรับผู้นำของประเทศในเวลานี้พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ให้ทหารเข้ามาที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าเรารู้ว่าไม่มีทางอื่นและอำนาจทุกอำนาจนั้นมาจากพระองค์ทั้งสิ้นเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าในเวลานี้เราอธิษฐานให้กองทัพ ทุกกองทัพพระเจ้าที่ทหารทุกเหล่าทัพนั้นจะทำงานด้วยความชื่นชมยินดีลูกขอบคุณพระเจ้าที่ขอความโปรดปรานของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของทหารทุกท่านและเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าสำหรับสติปัญญาความสามารถที่พระองค์นั้นให้กับทหารในการที่จะเข้าไปดูแลความสงบเรียบร้อยเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่เราได้เห็นผลงานที่ผ่านมาทางทีวีที่ได้เห็นระเบิดทั้งหลายหรืออาวุธร้ายแรงทั้งหลายนั้นได้ถูกจับได้หรือไม่ว่าจะเป็นการพนันพระเจ้านั่นคือสิ่งที่พระองค์นั้นได้ให้ความสามารถกับพวกเขาเหล่านี้ทำเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่เรานั้นเป็นคนไทยและเราอยู่ใต้ความดูแลของพระองค์และพระองค์ได้ได้ให้สติปัญญากับทหารที่จะเข้ามาจัดการเพื่อเราทั้งหลายนั้นจะได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อความรักของพระเจ้านั้นจะได้ปกคลุมลงมาเพื่อเราทั้งหลายนั้นจะไม่แบ่งแยกเพราะว่าประเทศไทยนั้นเป็นอิสระพระองค์บอกว่าพระองค์ได้เปลี่ยนชื่อประเทศไทยเป็นอิสระจากมารซาตานเป็นอิสระจากทุกอย่างแล้วในวันนี้พระเจ้าลูกอธิษฐานอวยพรให้ทหารทุกคนนั้นเข้มแข็งและขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์นั้นจะให้ทูตสวรรค์ของพระองค์นั้นดูแลและปกป้องคุ้มครองทหารทุกคนและเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่โลหิตของพระเยซูนั้นอยู่เหนือพวกเราทหารทั้งหลายเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่ทุกอย่างนั้นจะเป็นไปตามความตั้งใจของทหารเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ ให้อธิษฐานตามนะคะเพราะว่าให้รับพรเข้าไปนะคะให้พูดตามนะคะ พระเจ้า
พระเจ้า
ลูกขอรับพร
ลูกขอรับพร
ที่พระองค์มอบให้กับลูก
ที่พระองค์มอบให้กับลูก
ที่พระองค์จะดูแล
ที่พระองค์จะดูแล
ให้ลูกปลอดภัย
ให้ลูกปลอดภัย
ให้ลูกเป็นที่โปรดปราน
ให้ลูกเป็นที่โปรดปราน
ของประชาชน
ของประชาชน
ให้ทุกคนนั้นพอใจ
ให้ทุกคนนั้นพอใจ
และไม่รังเกียจทหาร
และไม่รังเกียจทหาร
ลูกเชื่อว่า
ลูกเชื่อว่า
พระเยซูเป็นพระเจ้า
พระเยซู เป็นพระเจ้า
ที่ยอมมาเกิดเป็นมนุษย์
ที่ยอมมาเกิดเป็นมนุษย์
ยอมตายที่ไม้กางเขน
ยอมตายเพื่อไม้กางเขน
เพื่อคนไทยทั้งหลาย
เพื่อคนไทยทั้งหลาย
รวมทั้งลูกด้วย
รวมทั้งลูกด้วย
ที่ลูกจะได้พ้นจากบาปมลทิน
ที่พระองค์จะพ้นจากบาปมลทิน
และพระองค์นั้นยอมตกนรก
และพระองค์นั้นยอมตกนรก
เพื่อให้คนไทยทั้งหลาย
ให้คนไทยทั้งหลาย
พ้นจากเคราะห์กรรมเวรกรรม
พ้นจากเคราะห์กรรมเวรกรรม
รวมทั้งตัวลูกด้วย
รวมทั้งตัวลูกด้วย
และพระองค์ได้ฟื้นขึ้นมาจากความตาย
และพระองค์ได้ฟื้นขึ้นมาจากความตายประกาศว่า
ประกาศว่า พระองค์ได้ยกโทษ
พระองค์ได้ยกโทษ
ให้กับลูก
ให้กับลูก
เคราะห์กรรมเวรกรรม
เคราะห์กรรมเวรกรรม
ได้หมดไปจากชีวิตของลูก
ได้หมดไปจากชีวิตของลูก
ลูกขอบคุณพระองค์พระเจ้า
ลูกของพระองค์พระเจ้า
ที่พระองค์นั้นจะอวยพร
พระองค์นั้นจะอวยพร
ที่พวกเราทหารทั้งหลาย
ที่เราทหารทั้งหลายจะปลอดภัย
จะปลอดภัย พ้นจากเคราะห์กรรมเวรกรรม
พ้นจากเคราะห์กรรมเวรกรรม
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความเจริญรุ่งเรือง
สูงขึ้นทางเดียว
สูงขึ้นทางเดียว
ลูกขอตัดขาดคำสาปแช่ง
ลูกขอตัดขาดคำสาปแช่ง
ที่มาจากบรรพบุรุษ
ที่มาจากบรรพบุรุษ
และมาจากสิ่งใดก็ตาม
ที่มาจากสิ่งใดก็ตาม
ที่ทำผิดต่อพระองค์
ที่ทำผิดต่อพระองค์
วันนี้
วันนี้
ขอสิ่งเหล่านั้น
ขอสิ่งเหล่านั้น
ออกไปจากชีวิตของพวกเรา
ออกไปจากชีวิตของพวกเรา
ออกไปจากลูก
ออกจากลูก
ลูกขอบคุณพระองค์
ลูกขอบคุณพระองค์
ที่พระองค์นั้นเป็นพระเจ้า
ที่พระองค์นั้นเป็นพระเจ้า
พระเยซูคริสต์
พระเยซูคริสต์
เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของลูก
เป็นผู้ช่วยให้รอดของลูก
ในทุกที่
ในทุกที่
ที่ลูกไป
ลูกไป
ลูกจะปลอดภัย
ลูกจะปลอดภัย
และพระองค์จะเป็นแพทย์ผู้รักษาลูก
และพระองค์จะเป็น
ให้ลูกนั้นแข็งแรง
ลูกแข็งแรง
และขอบคุณที่พระองค์นั้นจะให้ลูก เจริญรุ่งเรือง สูงขึ้นทางเดียว ขอบคุณพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์
ในนามพระเยซูคริสต์
อาเมน ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากจริงๆ แล้วเราจะอธิษฐานเผื่อแต่จริงๆเราก็อธิษฐานให้ตลอดเพราะว่าเรารู้ว่าทุกอย่างที่พระเจ้าให้อำนาจทุกอย่างนั้นมาจากพระเจ้าทั้งสิ้นนะคะแล้วเราก็ได้รู้ว่าถ้าเราอธิษฐานเนี่ยทุกครั้งที่เราไปที่ไหนเนี่ยเราจะปลอดภัย นะคะแล้วเราก็อยากจะมีเอกสารมอบให้ค่ะ
ที่นี่เยอะมากนะครับ ส่วนนี้หลายคน
ฮาเลลูยา พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์พระเจ้าสำหรับทหารทุกเหล่าทัพลูกขอบคุณพระองค์พระเจ้าขอความโปรดปรานของพระองค์นั้นอยู่เหนือพวกเขาเหล่านี้เราขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่พระองค์นั้นจะปกป้องขอพระองค์นั้นให้หัวใจของเขานั้นที่จะสดสดชื่นตลอดเวลาและไม่มีความกลัวขอพระองค์นั้นอวยพรพวกเขาพระเจ้าทั้งครอบครัวของพวกเขาให้เจริญรุ่งเรืองขอบคุณพระเจ้าสำหรับลูกหลานของเขาที่เจริญรุ่งเรืองในสิ่งที่เขาทำหน้าที่ที่ดีให้ความสุขกับประชาชนให้ความปลอดภัยกับประชาชนสิ่งเหล่านั้นที่เขาหว่านออกมาเขาจะได้รับกลับไปในชีวิตของเขาพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์